ข้าเจ้าก็เพิ่งจะสอนตัวแทนขายประกันเสร็จนะคะ ทุกๆวันสองทุ่มเนี่ยค่ะ ถึงประมาณสามทุ่มครึ่งสี่ทุ่มเนี่ยก็จะเป็นเวลาให้วิชาการตัวแทน แต่อยู่กับที่ไงคะ มันก็เลยสามารถตอบแชทลูกค้าได้ด้วย ตอบแชทเพื่อนได้ด้วย แล้วก็ตอบแชทตัวแทนคนอื่นๆได้ด้วย เพราะว่าแต่ละคนก็เรียนในระดับที่ไม่เท่ากัน บางคนก็รู้มากแล้ว บางคนก็ยังไม่รู้ เพราะฉะนั้นก็เลยต้องสอนตัวต่อตัว แต่ก็ดีว่ามีออนไลน์ช่วยนะคะ มีพวก iPad อ่ะ มีมือถือ อ่า มี iPhone ช่วยค่ะ แล้วเวลาสอนไปเยอะๆเนี่ย สมองล้านะคะ ก็จะต้องดื่มน้ำนะคะ ดื่มน้ำเสร็จแล้วก็บางทีข้าเจ้าก็เสียบเพลงอะค่ะ เสียบเพลงฟังนะคะ เพื่อให้สมองผ่อนคลายนะคะ แล้วการที่งานมันเยอะอะ ถ้าไม่ ไม่พักไม่นอนนะ งานมันจะทำได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลย งานมันมีตลอดเนาะ ออนไลน์อะ มันทำได้ตลอดไง ข้าเจ้าก็ต้องใช้วิธีซอยงานค่ะ ซอยงานย่อยๆ ทำ เหมือนเราตั้งเป้าหมายอะ อย่างวันนั้นข้าเจ้าอยู่ห้างสยามพารากอนสแควร์วันเงี้ยค่ะ ข้าเจ้าก็ต้องตั้งเป้าหมายว่านั่งทำงานอยู่ในห้างเนี่ย ให้จบเท่านี้เท่านี้ คือถ้าเราไม่ตั้งเป้าหมายมันจะเหมือนกับว่า อ้าว ตรงนั้นก็ต้องทำ อันนี้ก็ต้องทำ งานเยอะเหลือเกิน แล้วมันทำให้เราเครียดนะคะ ดังนั้นข้าเจ้าก็ต้องซอยทำ อ่ะ อันนี้จบแล้ว พอจบเสร็จพักแป๊บหนึ่ง ถ้าอยู่ที่ห้องใช่ไหมคะ ข้าเจ้าก็จะใช้วิธีร้องเพลง หรือออกกำลังกายเต้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพื่อให้สมองผ่อนคลาย หรือถ้าสมองมันรู้สึกล้า ข้าเจ้าก็จะหลับตาจะนอนนะคะ นอนเพื่อให้มันเฟรชขึ้นมาค่ะ แล้วด้วยความที่ว่าข้าเจ้าอ่ะไม่ได้มีลูกจ้าง ไม่ได้ ไม่ได้จ้างใคร ข้าเจ้าทำเอง แล้วก็มีมือถือ ห้าหก เครื่องเนี่ยค่ะ เป็นเลขาส่วนตัวนะคะ ดังนั้นการที่ทำงานคนเดียวทุกอย่างเลยนะคะ ข้าเจ้าก็ทำทันที เป็นคนที่ทำทันที อ่ะ อย่างเช่น เอ เอ โทรมาบอกว่ามีปัญหาเรื่องนู้นเรื่องนี้กับตัวแทน คุณถาปณีนับตัวแทนมา แล้วก็โทรหาผม ข้าเจ้าบอกว่าเอาตอนนี้เลย ไม่ต้องรอ กด กด อ่า Messenger เนาะ หรือ ไลน์ ก็ได้ โทรหาตัวแทนเลย แล้วให้เจ้าหน้าที่รอสาย ก็จะทำให้งานของข้าเจ้าจบณตอนนั้น ไม่ต้องมานั่งดินพอกหางหมูไง ข้าเจ้าก็เลยทำงานได้เยอะ เพราะข้าเจ้าเป็นคนที่ทำทันที อะไรที่ทำได้ข้าเจ้าทำเลย มันก็เลยจบ จบไปทีละเรื่อง